สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักขุมทองค่ะ บอนสีขุมทองนะคะ ค่ะ บอนสีขุมทองนะคะ ก็จะเป็นบอนใบออกกลมๆค่ะนะคะ มีหูนะคะ มีหูนะคะ ค่ะ ดูกระดูกใบค่ะ กระดูกใบ ก็จะเป็นสีเขียวๆค่ะ อันนี้กัดสีแล้ว นะคะค่ะ ส่วนก้านใบก็จะออกเป็นสีเขียวเข้มมาค่ะ เขียวขี้ม้าไปนู่นนะคะ นะคะ ค่ะ ค่ะ เวลาเขากัดสีแล้วน้องก็สวยมากเลยค่ะ ออกแบบ จุดเป็นจุดเป็นจุดแดงแล้วก็ชมพูเราลองมาเปรียบเทียบค่ะ อันนี้มงกุฎเพชรค่ะ เห็นไหมคะ ใบลักษณะของมงกุฎเพชรกับขุมทองคล้ายๆกันเลยนะคะ แต่ว่าขุมทองจะใบหนากว่า มงกุฎเพชรเขาจะใบบางๆ อันนี้ตอนเล็กๆเหมือนกันเลยค่ะ ยังไม่กัดสีเห็นไหมคะ อันนี้ขุมทองก็ยังไม่กัดสี จะลักษณะสีแบบคล้ายกันมากค่ะ แต่มงกุฎเพชรใบเขาจะบางนะคะ ยังไม่กัดสีเขาก็จะออกสีแบบขาวก่อนอะเนี่ย อันนี้กัดเริ่มกัดละ อันนี้มงกุฎเพชร นะคะ ค่ะ ก็คล้ายๆกันนะคะ ส่วนก้านใบก็เขียวเหมือนกันนะคะ ค่ะ ค่ะ ทีนี้เวลาซื้อก็ต้องแยกให้ออกนะคะ ถ้าซื้อเบบีก็จะเสี่ยงนิดหนึ่งค่ะ จะขุมทองหรือจะมงกุฎเพชร นะคะ เราอาจจะได้บอนที่เราไม่ต้องการก็ได้ เพราะว่าตอนเด็กๆเขาคล้ายกันมากนะคะ ค่ะ ถ้าให้ดีจะซื้อก็ให้ได้ สักระยะหนึ่งค่ะ ที่ให้เขากัดสีว่าเป็น ชนิดที่เราต้องการนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลดีๆ สามารถแนะนำเราได้นะคะ เรียนรู้ร่วมกันค่ะ สวัสดีค่ะ